กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ประกาศมาตรการบริหารจัดการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือ PM 2.5 เพื่อจัดการพื้นที่การเผาไหม้ในภาคการเกษตร ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ก่อให้เกิดควันและฝุ่นละออง และเกิดเป็นมลพิษในอากาศที่กระจายตัวในวงกว้าง ส่งผลต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชน อีกทั้งยังมีผลกระทบรุนแรงต่อสิ่งแวดล้อมโดยรวมของประเทศ เพื่อให้การดำเนินงานบริหารจัดการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กในภาคการเกษตร เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดแรงจูงใจให้เกษตรกรลดการเผาในพื้นที่การเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอชุมแพจึงได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้ถึงผลกระทบของการเผาพื้นที่การเกษตรผ่านทุกช่องทาง และส่งเสริมให้เกษตรกรตระหนักรู้ถึงโทษทางกฎหมายตามมาตรา 218 และมาตรา 220 และผลกระทบที่เกิดจากการเผา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาฝุ่นควัน มลพิษทางอากาศ การทำลายธาตุอาหารจุลินทรีย์และสิ่งมีชีวิตที่ดี ทำให้สภาพดินเสื่อมโทรมเป็นต้น อีกทั้งมีการส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาปลูกพืชใช้น้ำน้อย หลังฤดูกาลทำนา เช่นการปลูกพืชอายุสั้น พืชผักสวนครัวพืชตระกูลถั่ว เพื่อสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ในช่วงฤดูแล้ง และแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในการทำนาปรังในช่วงฤดูแล้งได้อีกด้วย หลังการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวได้มีการติดตามกลุ่มเกษตรกรที่มีการปลูกพืชหลังนาร่วมกับท่านนิพิษพินิจผล ผู้อำนวยการกองขยายพันธุ์พืชกรมส่งเสริมการเกษตร ในการสำรวจพื้นที่ตำบลนาเพียง และตำบลหนางทุ่มที่สนใจการผลิตถั่วเหลือง เพื่อส่งเสริมให้เป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ต่อไป และได้ติดตามกิจกรรมของเกษตรกรผู้ปลูกพืชน้ำน้อยจำนวน 20 รายในพื้นที่ตำบลชัยสอ ซึ่งเป็นกลุ่มเกษตรกรตัวอย่างที่ไม่มีการเผาในพื้นที่ แต่สามารถทำการเกษตรและมีรายได้ตลอดทั้งปี โดยเข้าไปให้คำแนะนำและจัดเก็บข้อมูล เพื่อเตรียมความพร้อมในการขอรับรองมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชหรือ GAP นอกจากนี้ยังมีการติดตามและส่งเสริมเกษตรกรให้ปลูกข้าวโพดหวานในพื้นที่ตำบลขัวเรียง เพื่อส่งเสริมการใช้น้ำน้อยและไถกลบตอซังปลอดการเผาในพื้นที่ และให้คำแนะนำในการใช้ปุ๋ยสั่งตัด และอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจที่ควรจัดขึ้นทุกปี คือการจัดเวทีรณรงค์สร้างการรับรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรืองาน Green Day ที่จัดโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมเกิดการตระหนักและปรับเปลี่ยนมาทำเกษตรแบบปลอดการเผาในพื้นที่ทางการเกษตร และวิธีการสร้างมูลค่าจากเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเพื่อทดแทนการเผา รวมทั้งความรู้ในการปลูกพืชตระกูลถั่วและไถกลบเป็นปุ๋ยพืชสด ซึ่งปีนี้มีเกษตรกรเข้าร่วมงานถึง 400 ราย ณ แปลงเกษตรกรบ้านท่ามะเดื่อ ตำบลท่ากระเสริม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น